ผมอยากจะพูดถึงเรื่องปัญหาที่ประชาชนทุกคนประสบนะครับก็คือเรื่อง call center นะครับ เมื่ออาทิตย์ที่ผ่านมานะครับผมในฐานะประธานคณะกรรมาธิการความมั่นคงแห่งรัฐก็นะครับก็ได้มีโอกาสเรียนเชิญหน่วยงานที่เกี่ยวข้องเข้ามาชี้แจงในเรื่องของปัญหา call center สรุป สั้นๆได้นะครับว่าปัญหา call center เนี่ยมาจาก 4 เรื่องนะครับเรื่องแรกก็คือข้อมูลรั่วนะครับข้อมูลรั่วเนี่ยเกิดจากหลายหลายปัญหา ที่ผ่านมานะครับผมก็เพิ่งได้ข่าวนะครับว่าอย่างในตัวแพลตฟอร์มหรืออะไรต่างๆเนี่ยนะครับที่มีการ ให้ขายอีคอมเมิร์ซเนี่ยมันก็จะมีคนเนี่ยไปแอบเปิดหลอกเป็นร้านค้าไว้ แล้วก็ให้คนเนี่ยเข้ามาซื้อนะครับสุดท้ายไม่ส่งของ แต่หลอกเอาข้อมูลเอาไปใช้ อันนี้ก็เป็นลักษณะของปัญหาข้อมูลรั่ว อีกอย่างหนึ่งนะครับก็คือเรื่องที่ตอนนี้ เป็นประเด็นที่ผมอยากติดตามมากนะครับก็ในเรื่องของ ทะเบียนบ้านออนไลน์นะครับที่มีการเอาไปเล่ขายอันนี้เนี่ยเดี๋ยวต้องหาให้เจอของต้นตอปัญหาว่าเกิดอะไรขึ้น ฉะนั้นเนี่ยข้อมูลรั่วเนี่ยเป็นสิ่งสำคัญที่เราพยายามที่จะแก้ไข เรื่องที่2นะครับก็จะเป็นเรื่องของระบบการสื่อสารนะครับระบบการสื่อสาร ปัจจุบันเนี่ยแก๊ง call center ส่วนใหญ่ไม่ได้อยู่เมืองไทยอยู่ต่างประเทศ วิธีโทรเข้ามาก็จะมี2วิธีวิธีแรกก็จะเป็นโทรลักษณะที่เขาเรียกว่า IDD เป็น International Dialing นะครับอันนี้เนี่ยซึ่งทางหน่วยงานที่เกี่ยวข้องก็พยายามแก้ปัญหา โดยที่จะมีการเพิ่มหมายเลขพิเศษสัญลักษณ์พิเศษเข้าไปว่าเบอร์ที่โทรเข้ามาทางช่องทางเนี้ยเป็นเบอร์ต่างประเทศให้ผู้รับสายเนี่ยระวัง อีกช่องทางหนึ่งที่ call center โทรเข้ามาที่เป็นที่นิยมมากเขาเรียกกันว่า voice over IP ก็คือเป็นการโทรเข้ามาทางอินเทอร์เน็ต ซึ่งการโทรเข้ามาทางอินเทอร์เน็ตเนี่ยปัจจุบันเนี่ยยังแก้ไขปัญหาไม่ค่อยได้ สิ่งที่เกิดขึ้นกับการโทรมาทางอินเทอร์เน็ตก็คือ call center อยู่ต่างประเทศใช้คอมพิวเตอร์เป็นตัวโทรเข้ามาผ่านทางอินเทอร์เน็ต สุดท้าย จะมีการซื้อหมายเลขในเมืองไทยเพื่อใช้หมายเลขนั้นเนี่ยโทรออกเข้ามาตรงนี้เนี่ยเวลาการใช้ voice over IP เนี่ยมันสามารถปลอมแปลงเลขหมายได้จะ ปลอมเป็นเลขหมาย4หลักหรืออะไรก็ทำได้หมดนะครับอย่างที่เราเห็นหมายเลขแปลกๆหรืออะไรเนี่ยนะครับอันนี้เนี่ยเขาใช้ปลอมเข้ามาทาง voice over IP ซึ่ง เราก็ให้การบ้านหน่วยงานที่เกี่ยวข้องไปแล้วทั้งกสทช.ทั้งกระทรวง DES นะครับให้ไปแก้ปัญหานี้นะครับในเรื่องที่3ก็คือในเรื่องของหลังจากเกิดปัญหาแล้วเนี่ยมันก็ยังต้องมีการแจ้งความปัจจุบันเนี่ยการแจ้งความเนี่ยมันมีความล่าช้าเนื่องจากว่าต้องไปสถานีตำรวจที่เป็นต้นทาง ซึ่งบางทีเนี่ยก็เป็นไปไม่ได้ฉะนั้นเนี่ยทางสำนักงานตำรวจแห่งชาติก็มีการดำเนินการในเรื่องของการแจ้งความออนไลน์เข้ามาช่วยซึ่งกระบวนการเนี่ยเท่าที่คุยกันเนี่ยน่าจะ สำเร็จผลในระดับหนึ่งก็ประมาณ 24 ชั่วโมงนะครับน่าจะดำเนินการอะไรได้หมด เรื่องสุดท้ายนะครับก็คือเรื่องของธุรกรรมทางการเงินซึ่งปัจจุบันเนี่ย ผู้ ที่โดนหลอกลวงเนี่ย พอรู้ตัวขึ้นมาปุ๊บสมมุติว่าพอวางสายปุ๊บรู้ตัวปั๊บไม่สามารถอายัดเงินได้ทันทีตรงนี้เป็นปัญหาที่สำคัญมากซึ่งเราก็มีการเชิญธนาคารแห่งประเทศไทยเนี่ยเข้ามาให้ข้อมูล ซึ่งธนาคารแห่งประเทศไทยก็ชี้แจงว่าตัวเองไม่มีอำนาจ ในขณะที่กรรมาธิการส่วนใหญ่เห็นว่า ธนาคารแห่งประเทศไทยเนี่ยสามารถดำเนินการได้โดยอาจจะออกเป็นประกาศธนาคารแห่งประเทศไทยหรือถ้าไม่สามารถทำได้จริงๆ คณะกรรมาธิการก็เสนอว่าให้ธนาคารแห่งประเทศไทยเนี่ยเสนอกฎหมายเข้ามานะครับว่าอันใดที่ทำให้ท่านไม่มีอำนาจท่านจะแก้อย่างไรแก้เข้ามาเดี๋ยวคณะกรรมาธิการนะครับจะช่วยกันผลักดันอย่างเต็มที่ให้กฎหมายตัวนี้ เข้ามาสู่สภาให้ได้แล้วบังคับใช้เพราะว่าคนไทยเนี่ยประชาชนเนี่ยโดนหลอกลวงมาแล้วเป็น10 ปีรู้ตัวนะครับมีหลายท่านเนี่ย เก็บเงินมาทั้งชีวิตนะครับสูญหายไปภายในพริบตาอันนี้เนี่ยผมว่าธนาคารแห่งประเทศไทยเนี่ยก็ต้องรับผิดชอบต่อประชาชนนะครับต้องดูแลประชาชนไม่ใช่ว่าเจอปัญหาอย่างนี้เนี่ยแล้วบอกว่าตัวเองไม่มีอำนาจนะครับอันนี้เนี่ยเราก็พยายามที่จะแก้ไข ซึ่งเดี๋ยวผมจะเอาปัญหาเนี่ยนะครับไปเรียนกับท่านนายกนะครับให้ช่วยกันแก้ไขปัญหานี้ครับ มันจะมี2ส่วนนะครับส่วนแรกเนี่ยเป็นเรื่องของเทคโนโลยีอย่างที่ผมเรียนให้ทราบนะครับว่าเวลาเขาโทรเข้ามาเนี่ย เขา ปรับตัวเร็วมากนะครับในเรื่องของ ทั้งช่องทางการสื่อสารทั้ง เทคโนโลยีนะครับอย่างเวลาใช้ voice over IP เข้ามาเนี่ยนะครับ ตรวจสอบยากมากนะครับในส่วนที่2นะครับในเรื่องของกฎหมายนะครับผมเข้าใจว่า ในส่วนของกฎหมายเนี่ยจริงๆแล้วเนี่ย ถ้าธนาคารแห่งประเทศไทยเนี่ยดำเนินการเนี่ยออกเป็นประกาศธนาคารแห่งประเทศไทยเนี่ยผมคิดว่าสามารถดำเนินการได้นะครับเพราะว่าสมาคมธนาคารเนี่ยยินดีนะครับพร้อมที่จะปฏิบัติเพียงแต่ว่าเขาก็ต้องมีกฎระเบียบนะครับของภาครัฐเนี่ยนะครับเป็นตัวสนับสนุนเพราะว่าสิ่งที่เกิดขึ้นถ้าเกิดว่ามีการอายัดได้ทันทีเนี่ยก็จะต้องดูแลนะครับเรื่องการกลั่นแกล้งนะครับบางคนเนี่ย ไม่สุจริตนะครับก็โอนไปแล้วแล้วแจ้งอายัดอันนี้ซึ่งตรงนี้เนี่ยก็จะต้องมีโทษทางอาญาอันนี้ก็ให้การบ้านคณะกรรมาธิการให้การบ้านธนาคารแห่งประเทศไทยเนี่ยไปศึกษานะครับว่ามีข้อกฎหมายใดนะครับที่จะช่วยเหลือปกป้องประชาชนให้ได้ครับ ในด้านเทคโนโลยีเนี่ย ค่อนข้างยากมากนะครับเพราะว่าเขาเปลี่ยนรูปแบบไปเรื่อยๆซึ่งปัจจุบันเนี่ยช่องทางการสื่อสารเนี่ยอย่างตัวที่ผ่านมาวิธีแรก IDD เนี่ยเดี๋ยวนี้เขาก็แก๊ง call center ก็น่าจะเลิกใช้แหละเพราะว่า มันก็จะเริ่มจับตรวจจับได้ง่ายขึ้นนะครับ ช่องทาง Voice over IP ก็ยังเป็นสิ่งที่มีปัญหาที่ยังไม่สามารถที่จะ ดำเนินการได้ง่ายนักเพราะว่าตรงนี้เป็นช่องทางหลักเลยนะครับเขาปลอมมาปลอมต้นทางเองนะครับเป็นหมายเลข4หลักเป็นอะไรนะปลอมได้หมดเลยนะครับซึ่งแก้ยากซึ่งถ้าเราแก้ตรงนี้เสร็จเดี๋ยวก็มีคอมาทางไลน์คอมาทางอื่นอีกนะครับมัน แอปพลิเคชันมันเยอะมากนะครับฉะนั้นเนี่ยในเรื่องของเทคโนโลยีเนี่ยก็จะค่อนข้างยากนะครับผมก็เลยมองว่าปลายทางเนี่ยเรื่องการโอนเงินเนี่ยนะครับสำคัญที่สุดคือถ้าเขา มีกระบวนการทำขึ้นมาเนี่ยแต่สุดท้ายไม่ได้เงินเนี่ยเขาทำไปเรื่อยๆเนี่ยสุดท้ายเขาก็อยู่ไม่ได้นะครับ ปัญหา call center มันก็จะจบไป กรรมาธิการท่านหนึ่งเนี่ยนะครับ ไปต่างประเทศมานะครับแล้วก็มีการใช้ Thailand Pass แล้วก็อยู่ดีๆนะครับก็มี message เข้ามาอีเมลเข้ามาจาก Thailand Pass นะครับว่าให้มากรอกข้อมูลอัปเดตนู่นนี่อะไรเงี้ยซึ่ง ตรงนี้เนี่ย ผมเนี่ยในฐานะประธานกรรมาธิการเนี่ยแล้วผมก็ จบปริญญาเอกมาทางด้านนี้เนี่ย เวลาผมได้รับมาเนี่ยผมยังต้องวิเคราะห์ต้องนานนะครับว่ามันของจริงไม่จริงเพราะว่าเดี๋ยวนี้เนี่ยเขาทำได้เนียนมากนะครับอันนี้ก็ยากนะครับฉะนั้นเนี่ย ก็ วิธีดูได้อย่างเดียวก็คือ ไม่ต้องไปเตือนไม่ต้องไปสนใจไม่ต้องไปกดไม่ต้องไปรับไม่ต้องทำอะไรทั้งนั้นนะครับคนไม่รู้จักเนี่ยก็ไม่ต้องสนใจนะครับ message ที่เข้ามาบอกว่าเราโดนนู่นโดนนี่อะไรเนี่ยครับก็ไม่ต้องไปกดไม่ต้องไปสนใจไม่ต้องไปทำอะไรทั้งนั้นนะครับอันนี้เป็นวิธีเดียวที่จะป้องกันได้นะครับเมื่อตอนที่คณะกรรมาธิการเรียกหน่วยงานเข้ามาชี้แจงเนี่ยยังมีแก๊ง call center โทรเข้ามาหาผมเลยนะครับณระหว่างชี้แจงนะครับตอนนี้มันเยอะมากนะครับมันแพร่หลายมากจนเป็นสิ่งที่น่าเป็นห่วงอย่างยิ่งครับ ความหวังเนี่ยผมว่าก็อยู่ที่ธนาคารแห่งประเทศไทยครับอันนี้เนี่ยเดี๋ยวเราก็จะเชิญธนาคารแห่งประเทศไทยมาอีกเพราะว่าสุดท้ายถ้าธุรกรรมทางการเงินไม่เกิดขึ้นนะครับเขาไม่สามารถที่จะเอาเงินออกไปได้นะครับเส้นทางหาเงินตรงนี้ก็น่าจะจบไป
ฝากกดไลค์ กดแชร์ และติดตามให้กับเราด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ